สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Adelamyth นะครับวันนี้เนี่ยผมก็อ่ามาอัปเดต ไอ ดี ลองนะครับอันนี้เนี่ยเป็น วี สี่ นะเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบห้า วันนะครับเลเวล แปดสิบไปที่เรียบร้อยนะครับค่าพลัง สอง ล้านนะ ในส่วนของการอัพแต่ละตัวนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยผมก็ทำเป็นตารางไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ผมขออ่าตัดไปที่รูปที่ผมอัพไว้นะครับ อ่ะก็จะเป็นรูปตัวนี้นะครับเนี่ย คือตั้งแต่ ห้า ดาวจนไปถึง อ่าสิบสอง ดาวนะครับว่าต้องอัพอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ ห้า ดาวนะครับก็คือถ้าเราใช้ตัวไหนอัพนะครับก็คือต้องใช้ตัวนั้นนะก็คือจะมีตัวตัวหลักของมันตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผสมของมันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น อ่าสองตัวนะครับแล้วก็ใช้ธาตุนั้นๆนะครับ นะอีก สาม ตัวนะ อ่าเช่นเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าสมมุติผมจะอัพอ่าตัวธาตุไฟนะครับ อ่าเช่นตัวนี้เนี่ย อ่ะก็ต้องมีตัวของมันอยู่แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย อ่ะแล้วก็จะเป็นส่วนผสมแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแต่ละธาตุนะแล้วก็จะเป็นตัวตัวไหนก็ได้นะครับสามตัวนะครับแต่ว่าแนะนำให้เป็นตัวที่อ่าเราผสมจากสี่ดาวมาเป็นห้าดาวนะครับก็ประมาณนี้ นะสี่ดาวมาห้าดาวก็คือตัวไหนก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยเวลาเราอัพเป็น อ่าหกดาวเอ้ยห้าเอ้ยเป็นห้าดาวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็อัพมา เอาตัวนี้มาย่อยน่าจะดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ นี่ครับมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ อ่ะทีนี้เนี่ยไปดูในส่วนของอ่าตัวต่อไปนะครับตัวหกดาวไปถึงเจ็ดดาวนะครับก็ใช้ตัวที่เป็นธาตุเดียวกันนะครับห้าดาวสี่ตัวนะก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวถัดมานะครับก็คือ อ่าใช้ อ่าตัวหกดาวหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวห้าดาวอีกสามตัวนะ อ่ะแล้วก็ตัวแปดดาวมาเก้าดาวนะครับก็คือใช้ตัวของมันอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะถ้าเราจะใช้ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับที่เป็นตัวหลักแล้วก็ตัวหกดาวอีกหนึ่งตัวห้าดาวอีกสามอีกสองตัวนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเก้าดาวไปถึงสิบดาวนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวที่เราทำเนี่ยสองตัวนะครับเป็นหลักแล้วก็ตัว อ่าหกดาวหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สี่เอ้ยเก้าดาวเนี่ยใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ อ่ะโอเคในส่วนของอ่าถ้าเราทำสิบดาวไปถึงสิบเอ็ดดาวนะครับก็คือตัวหลักที่เราทำก็คือต้องเป็นหกดาว หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวสี่ดาวเนี่ยเอาเป็นธาตุไหนก็ได้นะครับอันนี้ไม่จำกัด ส่วนทำสิบเอ็ดถึงสิบสองดาวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราต้องมีตัวเลเวลสามร้อยก่อนนะครับก็คือสามตัวนะถึงจะทำได้นะครับแล้วก็ใช้ตัวหลักของมันก็คือเป็นตัวหกดาวสองตัวนะครับก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมเล่น ไอ ดี ไอ ดี หลักนะครับเพิ่งถึงนะแต่ว่ายังไม่ถึงสิบสามดาวนะครับสิบสองดาวก็ยังไม่ได้ทำนะ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมก็เล่นไปเรื่อยนะ อ่าตัวที่ผมปั้นหลักๆก็จะเป็นธาตุแสงนะครับเป็นตัวมอสนะ อ่ะตัวมอสนะครับ ในส่วนของธาตุมืดรอปั้นนะครับเฮล่านะ คือผมคิดอยู่สองตัวว่าผมจะปั้นตัวไหนดีนะครับ ก็คือ จะเป็น อ่าอันนี้เนี่ยส สปินนะครับสปินแล้วก็เฮล่านะ เพราะว่า อ่าตัว เบเลียนเนี่ยผมปั้นอีก ไอ ดีหนึ่งไปแล้วนะครับอ่ะก็เลย ขอปั้นอีกตัวละกัน เพราะว่าอีก ไอ ดี ตัวนั้นเนี่ยผมเล่นมั่วมากนะครับ แล้วก็ อ่ะปั้นไปเรื่อยนะครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมมาปั้นมอสเลยนะครับ เพราะว่ามอสเนี่ยค่อนข้างโหดนะ คือมา skill ค่อนข้างโหดนะครับ อ่ะก็เลยสะสมปั้นไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดได้ฟรีด้วยนะ ก็เลยทำยาวเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เปิดได้ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็รอปั้นอีกทีหนึ่ง อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ